ก็คือรู้สึกเหมือนอยู่ในยานอะแล้วมันก็จะมีเอเลี่ยนโผล่มาอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ ย เราไปทำเค้กกันเลยได้ไหมอ่ะ เคยมีคนทำเค้กเละไหมคะที่นี่
ขอแบบ spoil เค้กหนึ่งที
ฟัน
ขนดก
ขนดกมีฟัน
ดก ขนดกฟู
แล้วถ้ามีหางนี่คือใช่เลยอะ
เหมือนแพมปะ
สวัสดีค่ะแพมค่ะ
สวัสดีค่ะ อาห่วงนะคะ
วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เรามาทำสิ่งที่เราชอบมาก ๆ คือการ adventure
ใช่ adventure หลังจากที่เราได้ไปทำดอกไม้ แล้วก็ไปทำอะไร soft ๆมาแล้ว
จัดดอกไม้ถ่ายรูปใช่
วันนี้เราจะเป็นตัวเอง <laughs> วันนี้เราจะเป็นตัวเองสุดๆเลย เพราะว่าเราจะมา adventure ที่
เราอยู่ที่โอเค เอาใหม่เอาใหม่
เราอยู่กันที่
Galaxy Multiverse Thailand นะคะ
เย้
ไปเล่นกันเลยได้ไหม
ไปเลยไหม ไปเลยไหม
ไป ไปเลย let's go โอเค
มาเราจะเล่นเกมไหนกันดี
เล่นเกมแรกเลยที่อยู่ใกล้ที่สุด ชื่อเกมว่า Cookie Monster โอเค เรามา
มา
ไปเล่นกันแต่ว่าพี่ๆน่าจะเข้าไม่ได้เดี๋ยวห่วงกับแพมจะ
เราจะถือกล้อง
เอาฟุตดีๆมาฝากนะคะ อันนี้คือยังมีอยู่ไหมคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน
สรุปใช้ไม่ได้เลย
เพราะว่าเห็นแต่จมูก
เหรอ อยู่อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
เลเวลเอา easy ก่อนเนาะ <laughs> ทุกคนคะตอนนี้อาหมอกำลังใช้พลังเวทมนต์ในการเปิด นี่เขามีพลัง เฮ้ยมันน่ากลัวเหมือนเราอยู่ในยานอวกาศ
จริง ก็คือนี่เลยเหรอ
ก็คือรู้สึกเหมือนอยู่ในยานอะแล้วมันก็จะมีเอเลี่ยนโผล่มาอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ ย กลัว
ทุกคนดูสิคือห้องมันแบบว่า เป็นแบบนี้อะ
พอแล้วเดินหนี
โอเคไม่น่ากลัวแล้ว โอเคไม่น่ากลัวแล้วเพราะมันมีไฟอะ
จัดการสีน้ำเงินให้หมด
อ่า
แล้วก็อย่าเหยียบสีแดง
โอเค
เหยียบสีเขียวเหยียบสีดำได้
โอเคค่ะ
อันนี้ก็คือต้องกดอย่างเงี้ยหรอ
กดสีน้ำเงิน
อ้าว
มันจับเวลาไหมเนี่ย
อันนี้คืออันนี้คือผ่านเลเวลหนึ่ง พร้อมไหมเลเวลสอง
โอ้ นี่แค่วอร์มมันเนี่ย
วันนี้นะคะเรามา ออกกำลังกาย วันนี้
เหนื่อยพอๆกับไอ้
อ่วงกับแพ้ เรามีแค่สามหัวใจอ่ะ
โห
เหนื่อยแล้วอ่ะ เย้ เก่งมาก วิ่งแล้วของวิ่งวิ่ง
แพมฝั่งนู้น
อ้าว โอ้ งอนละเราไปเล่นเกมอื่นดีกว่า เมื่อกี้ สนุกมากแต่ก็คือเหนื่อยมาก
ใช่สนุกมากน่าจะชวนพี่หลินพี่แพรวมาแล้วสนุก
ใช่ เดี๋ยววันหลังเราไปชวนพี่หลินพี่แพรมาด้วยดีกว่าไป
ต่อไปกันเลย
ต่อไปปีนเขาดีไหมอยากไปปีนเขาอ่ะ
มีอันไหนบ้าง
โอเค
Button on the wall to start the game. Please stand on the climbing
อ๋อตรงนี้ห้ามอยู่
from the left side or step on the ground.
โอ้ ยากเหมือนกันนะเนี่ย
From the right side.
ห่วงแล้ว
อุ้ย
Level seven.
จะตก
Now press the green flashing button.
เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วนะ
เอาหวังไปยี่สิบ ห่วงมันห้ามลงพื้น
ใช่ผมลงไปหลายรอบเลยเพราะว่าผมไม่ไหวแล้ว
งั้น เป็นไง พลาดไปก่อนก็ได้ครับ
ดู ตอนนี้นะคะ
หลังจากล้มเหลวไปสองครั้ง
มีไหนที่ง่ายกว่านี้ไหมอ่ะมันยากไปป่ะมันลงก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้เนี่ยชีวิตคนเรามันไม่จำเป็นต้องยุ่งขนาดนี้
ไป จริงๆมันเป็นสถานที่ที่ดีมากๆเลยทุกคนสำหรับการออกกำลังกาย แล้วก็สนุกไปด้วย
เราไปทำเค้กกันเลยได้ไหมอ่ะ
ไม่อยากเล่นเกมแล้วเหรอ แพมสนุกมากเลยนะ
ใช่
ใครบอกอยาก adventure
แพม วันนี้เรามาทำสิ่งที่เราชอบมากๆคือการ adventure
ใช่ Adventure เดี๋ยวเกมต่อไปเราจะไปใช้ skill อะไรอีก skill หนึ่งเป็นการโยน
โยนลูกบอล
ใช่ ชื่อเกมว่า Pair Them Up ถ้าไม่ถึงเลเวลสิบจะไม่เลิกเล่น โอ้ย
Pioneers, please enter the room and press any.
เฮ้ยห่วง do not climb
ยืนอยู่ โอ้ยแขนไม่ถึงอ่ะ
อ้าว
เย้
ว้าวเก่งมากโยนเลย เฮ้ยห่วงโยนได้แล้ว เย้ห่วงสู้เขาเหนื่อยแล้วอ่ะ
Time is failed. You can press the green flashing button to restart the current level, otherwise the game will end in five seconds.
ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเรา
เปลี่ยนเกมไหม
อืม
เปลี่ยนเกมไปก่อน
เมื่อกี้แพมจะบอกว่าเลเวลสิบ
ตะกี้ว่าเราต้องพัฒนา แต่เรากลับไปเลเวลหนึ่งเรายังไม่ผ่านมันไม่ใช่ทาง อันนี้แหละทางอาห่วง มั่นใจมากว่าอาห่วง จะทำให้ถึงเลเวลสิบอาห่วงชอบใส่ชุดบาส
พูด อย่างนั้น
แล้วก็ยืนแล้วก็ยืนถ่ายรูปอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาห่วงต้องถนัดบาสแน่ๆเลย
อยู่ในปั๊มอยู่ในปั๊ม ได้ได้ลองดูลองดู
นี่เลยซะ
Pioneers, please enter the room and
หน่อย
ชอบ
please throw the basketball in front of you into fifteen green lit.
เออ
Three, two, one. Game begins. Good luck to you.
ไอ
เฮ้ย นี่ไงบอกแล้วทางถนัดอาห่วงอ่ะ เออนะเกือบ
ค่ะ
ไป
เฮ้ยอ้าว
พอแล้ว
Game is failed. If you want to continue the game,
วันนี้ก็หมดเวลาแล้วสำหรับที่นี่ของเรา เดี๋ยวเราจะไปทำเค้กต่อเพราะว่า
แต่ว่าก่อนที่จะไปทำเค้กรู้สึกอย่างไรกันที่นี่
สนุกมาก รู้สึกว่า
รู้สึกว่า
มันแบบว่าไปแบบสะกิดต่อมความอยากเอาชนะของเรา
เราเหนื่อยแล้วเราไปเติมพลังด้วยการกินของหวานก็คือเราจะไปทำเค้กเราก็จะกินเค้กกันนะคะ ไปกันดีกว่า
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ พี พี Baking Studio วันนี้เราจะมาแต่งหน้าเค้ก
แต่งหน้าเค้กกัน
หลังจากที่ไป adventure มาแหละ
หอมมากอยากกินตอนนี้เลย
จริง
โอเคค่ะ
โอเค เพื่อเป็นการ spoil ทำอะไรอ่ะ
ด้านหน้าได้เลยค่ะ สามารถเลือกสีได้ตามที่ชอบได้เลยนะคะ
พอแล้วแล้ว
อันนี้คือวางแผนจะทำอะไรกันนะเล่าให้ฟัง
มีบอกหรอก
ไม่บอกหรอกมันเป็นความลับ it's a secret
อุ้ยชมพูแล้ว
เอา อีกอัน
อยากได้ชมพู
ไม่แต่หัวมันจะแดงไป
เอาไงแพมสีนี้เลยเหรอ
ได้ไหม
ก็น่ารักดี
ก็น่ารักดีนะ
ปกติทำอาหารกันปะ
ห่วงทำมาม่า
เป็นอาหาร
ไม่ห่วงทำอาหารจริงๆที่บ้านเช่นสุกี้ นี่แล้วก็อูด้งสปาเกตตี้
แล้วก็ทำนะ
แล้วก็ข้าวหน้าเนื้อ
เราทำพาสต้าค่ะ calamari yes
หรอ
เค้กได้เลยค่ะเราไล่จากด้านล่างขึ้นไปถึงข้างบนแล้วก็ด้านบนก็ไล่รอบๆข้างบนค่ะ
Think so นะ and then I think
ใช้ได้ใช้ได้
เคยมีคนทำเค้กเละไหมคะที่นี่
อันนี้ปกติของเขาค่ะ
<laughs>
มันก็เป็นชมพูอยู่แล้ว
เฮ้ยมันเป็นชมพูที่น่ารักนะเอาดี
จริงเฮ้ยเสร็จแล้วหัวใจของเรา แหว่งด้วย
ขอแบบ spoil เค้กหนึ่งทีให้ฟังด้วยปะว่าจะทำอะไรขอ spoil สามพยางค์ก็ได้เผื่อคนดูอยากรู้
ขน
ขน เยอะ ดก
ฟัน
อุ้ย ขนดก
ขนดกมีฟันดก
ขนดกฟู
แปลกหมดเลยอะ
ใช่ เราจะไปปกติได้ยังไง มา
ชีวิตคนละแบบเกินอะตอนนี้
เฮ้ยมันน่ารักแล้ว
เงาะโรงเรียนค่ะเงาะโรงเรียน
แล้วทำไมตรงเนี้ย ทำไมทำไม มันเยอะจังเลยอะ
ก็แก้ของแพมนั่นแหละ
อันนี้คือจะเป็นสิ่งมีชีวิตเหรอ
ใช่
พลิกออกมาสิ ตาข้างในอ่ะ น้องก็น่ารักแล้วนะไม่น่ารักหรอ
เออน่ารักแล้วพอแล้วแหละเราจะทำอีหางมันคือใช่เลยอะ
เหมือนแพมปะพวกเราชอบอะไรที่มันมีขนแบบตุ๊กตามีขนหรือว่าแบบคือมันก็น่ารักตอนมันมีขนเราก็เลยคิดว่าการที่เค้กเราจะมีขนเนี่ยมันอาจจะน่ารักขึ้น
ใช่
มีชื่อยังมีชื่อยังเค้กตอนนี้
น้องแฮม
อ้าว
ห่วงกับแฮมไงน้องแฮม
อ๋อ
สีก็เหมือนแฮม
เออได้น้องแฮม
แฮมแฮม น้องชื่อแฮม
แฮมแฮม
น้องแฮมแฮมสมมติมีมาสคอตนี้แบบเป็นแฮมแฮมอยู่ที่
หน้า ชื่อแฮมแฮม
WeTV ทุกคนอาจจะเอ็นดูน้องแล้วก็แบบ
ใช่อาจจะเป็นตัวใหญ่ๆแล้วก็เป็นขนขน
ใช่ ขนขนทุกคนอาจจะแบบทำงานอยู่แล้วก็มากอดน้องแล้วอุ๊ย
ใช
เติมพ่ลังเสร็จแล้วกลับไปทำงานต่อได้ฝากไว้ในใจด้วยนะคะ
เย
ทาดาน นี่นะคะก็คือน้องแฮมของพวกเรา
้ น้องแฮมแฮม
น้องแฮมแฮมน่ารักไหม
น่ารักไหมคะหน้าเหมือนอาห่วงไหมคะ
หน้าเหมือนแพมไหมคะ
เหมือนลูกครึ่งระหว่างแพมกับอาห่วง
<laughs> น่ารักมากๆ เป็นสีชมพูด้วย ก็วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนเช้าเราก็ไป adventure มาแบบเราชอบมาก
ใช่
เราสองคนชอบมาก
ใช่
แต่ว่าวันนี้พลังเราน้อย แต่ก็ยังสนุกอยู่สนุกมากๆ
ก็เรา ใช่
แล้วเราก็มาทำเค้กนะคะ เค้กสนุกมาก
จริง เหมือนได้ใช้แบบ creativity skill ทั้งหมดออกมา
ใช่ โอเค เราจะไปกินกันก่อน
แล้ว ใช่ หลังจากนี้เราก็พักเหนื่อยละ
เย้
อ้าวไปแล้วทุกคนเหนื่อยมาก
ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะ Queendom the Series ค่ะ ดูได้ทุกวันพฤหัสสองทุ่มตรงทาง WeTV ค่ะ
ทางแอปพลิเคชัน WeTV หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท วี ไอ พี ก็ได้ แล้วก็อย่าลืมสมัคร วี ไอ พี กันนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น วี ไอ พี จะได้รับชมหนึ่งตอนล่วงหน้าก่อนใครเลย วันนี้พวกเราก็ไปก่อนนะคะ
พาน้องแฮมไปดูซีรีส์กันนะคะ